เอาเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยบอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะว่าผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปแอบดู patch อัปเดตที่จะมาในวันพรุ่งนี้นั่นเอง ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิป spoil วันนี้อาจจะมีการอัปเดตบางอย่างที่เปลี่ยนไปในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วย เติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้ หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น อ่ะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของทางตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยอัปเดตแรกในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการขยายเลเวลตัวละครจากเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับพรุ่งนี้เขาจะขยายเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับในส่วนของเลเวล Mission War เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนด้วย โดยเขาจะปิดห้องเดิมนะครับก็คือตั้งแต่เลเวลห้าสิบสองจนถึงเลเวลสามสิบเก้าเนี่ยแล้วไปเปิดห้องเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบถึงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแทนนั่นเองนะฮะและยังไม่หมดนะผู้ชมในส่วนของเลเวลสัตว์เลี้ยงเองเนี่ยก็มีการขยายด้วยนะครับจากเดิม max สุดที่เลเวลสิบตอนนี้ก็จะสามารถอัพได้ไปถึงเลเวลยี่สิบแล้วนะครับทีนี้ต่อมาในส่วนของ dungeon กันบ้างนะครับซึ่งทางตัวเกมเนี่ยเขาบอกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมว่าเขาจะมีดันเข้ามาใหม่สี่ดัน แต่บอกเลยว่างานนี้ท่านผู้ชมหลายคนอาจจะต้องผิดหวังกันนะครับเพราะว่าดันแรกที่เข้าเนี่ยก็คือเจ้าดันบอลเขียวตัวนี้นี่อันนี้เนี่ยไม่น่าผิดหวังกันอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องลงไปหากำไรเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกำไรเซียนากันด้วยนะครับแต่อีกสามดันที่เหลือเนี่ยท่านผู้ชมก็คือเจ้าดันงูนั่นเอง ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสร้อยงูที่เราต้องหาใส่กันเนี่ยมันจะไม่ drop จากเจ้าดันงูพวกนี้เลยนะเพราะมันจะ drop จากดันงู Awake เท่านั้นนะครับแต่เจ้าดันงูที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นดัน Easy Normal แล้วก็ Hard นะครับซึ่งสามารถลงได้ตอนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบห้านั่นแหละและย้ำกันอีกทีนะครับว่าดันงู Easy Normal แล้วก็ Hard เนี่ยจะไม่ drop สร้อยงูเลยนะครับอันนี้ผมเทียบเคียงจากเซิร์ฟเก่านะแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยเขาจะปรับสร้อยให้ตกจากดันพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับจบเรื่อง dungeon นะครับก็คือสี่ดันนี้แหละบอกแล้วว่าหลายคนอาจจะต้องผิดหวังกันนะครับทีนี้ต่อมาเรื่องโบนัสการคูณกันบ้างดีกว่านะครับก็คือเหมือนเดิมเดือนนี้เนี่ยก็จะมีรอบการคูณทุกวันเสาร์อาทิตย์เหมือนเดือนที่แล้วเลยนะครับแต่มันจะมีพิเศษเพิ่มเติมมาหน่อยนะครับก็คือสำหรับผู้เล่นที่มีพรีเมียมปีกทองแล้วก็ปีกเงินเนี่ยก็จะมีการบวกเพิ่มมาด้วยโดยปีกทองเนี่ยจะบวกเพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปีกเงินบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับผู้เล่นสายฟรีทั่วไปที่ไม่มีพรีเมียมอะไรเลยเนี่ยก็จะได้การคูณเพิ่มมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับและสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับราชาเต่าบุกเมืองนี่โอ้โหฟังดูดีมากโดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าลุ้นรับรางวัลนะครับเป็นกล่องสุ่ม dungeon กว่าสิบ dungeon แม่เรียกได้ว่าแทบทุกดันในเกมเนี่ยก็จะอยู่ในกล่องสุ่มนี้หมดเลยนะโดยระยะเวลากิจกรรมนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่สี่ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ที่เซิร์ฟเปิดนั่นแหละไปจนถึงวันที่สิบแปดเลยนะครับแล้ววิธีการเล่นนะครับเขาบอกว่ามันจะมีบอสเต่าเนี่ยปรากฏขึ้นมาในแผนที่ที่กำหนดไว้นะแผนที่ละหนึ่งตัวรวมทั้งหมดเก้าตัวนะครับเอาง่ายๆก็คือแม่งเกิดทั้งหมดเก้าแผนที่นี้เลยท่านผู้ชมนี่โอ้โหแม่งมาครบและนอกจากนี้นะครับเขาบอกอีกด้วยว่าเวลามันตายแล้วเนี่ยมันจะมี cooldown ในการเกิดแค่สามสิบนาทีเองโอ้โหเรียกได้ว่าเกิดเร็วมากท่านผู้ชมก็คือครึ่งชั่วโมงเกิดครึ่งชั่วโมงเกิดแบบนี้เลยนะครับโดยเขายังมีบอกด้วยนะครับว่าเวลาเจ้าบอสตัวนี้ตายเนี่ยผู้เล่นที่ทำ damage สูงสุดนะก็จะได้ item drop ไปนะครับก็คือเจ้าไอเทมหยดน้ำนั่นเองโดยเจ้าไอเทมหยดน้ำตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกกล่องสุ่มได้ที่ เอ็น พี ซี ยูนเมืองบอดี้ไอนะครับและสำหรับเจ้าบอสเต่าตัวนี้นะครับมันก็จะเกิดที่แนวพรีเมียมทุกแนวเลยนะแต่เดี๋ยวก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่ใช่สายพรีเมียมเนี่ยก็สามารถล่าเจ้าบอสตัวนี้ได้นะเพราะเขาจะแบ่งไปเกิดที่แนวหนึ่งแนวสี่แล้วก็แนวเจ็ดด้วยซึ่งสามแนวนี้เนี่ยเป็นแนวธรรมดาที่ไม่ใช่แนวพรีเมียมนะครับและไอ้เจ้าตัวบอสเต่าที่ว่าเนี่ยรูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผู้ชมนี่โอ้โหอันนี้มันคล้ายๆเอ่อ monster หน้าเมืองพอร์ตลักเลยเนี่ยส่วน item drop นะครับหยดน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้และเมื่อเราไปแลกกล่องสุ่มแล้วเนี่ยก็จะได้กล่องรูปร่างหน้าตาแบบนี้มานะครับโดยของที่อยู่ในกล่องสุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลเขียวบอลส้มดันร้อยสามสิบดันเรือดันแมลงนะครับแต่ที่เขาไม่ใส่เข้ามาด้วยเนี่ยก็คือดัน map pass แล้วก็ดันเจ็ดสิบนั่นเองนะครับทีนี้กิจกรรมต่อมานะครับก็คือ dungeon ล่าขุมทรัพย์นี่เขาบอกว่ารวมปาร์ตี้กับเพื่อนลุย dungeon ตามหาตัวอักษรลุ้นของรางวัลพิเศษมากมายโดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่สี่นะไปจนถึงวันที่สิบแปดเหมือนกันเลยโดยเงื่อนไขการเล่นเนี่ยครับก็คือให้เราเนี่ยสะสมตัวอักษรจาก dungeon ที่เขากำหนดไว้นั่นแหละและเมื่อได้ตัวอักษรครบแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปแลกกล่องสุ่มได้ที่เจ้า เอ็น พี ซี ยูนเมืองบอดี้ไอเหมือนเดิมเลยโดยการแลกเนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้หินบวกขาวหนึ่งเม็ดแล้วก็เงินอีก ห้าแสนในเกมด้วยและเจ้าตัวอักษรที่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่มีทั้งหมดห้าตัวเลยนะครับโดยแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีกำหนด dungeon บอกเอาไว้ด้วยนี่มี drop ที่บอลส้มด้วยบอลเขียวด้วยนะครับมีดันร้อยยี่สิบดันแมลงร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มีดันร้อยสามสิบด้วยนะครับเรียกได้ว่ามี drop แต่ดันใหญ่ๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมซึ่งย้ำกันอีกทีนึงนะครับว่าเราเนี่ยสามารถปาร์ตี้กับเพื่อนเพื่อลงไปหา drop เจ้าตัวอักษรพวกนี้ได้เลยนะโดยเมื่อเราไปแลกกล่องมาแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตากล่องมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับและของที่เรามีโอกาสได้ภายในกล่องเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามี costume ถาวรด้วยนี่เจ้าชุดตำรวจตัวนี้เลยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหอันนี้ดูแล้วไม่น่าใช่ชุดตำรวจน่าจะเป็นเอ่ ชุดซิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับออกแนวชุดหนังหน่อยๆและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีใบ op ของอาวุธขั้นแดงด้วยไม่ว่าจะเป็นใบ crit rate ใบ magic amp ใบ sword amp นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าใบ op ที่เราได้มาเนี่ยมันจะเป็นของผูกมัด ไอ ดี เลยนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะผู้ชมไม่โอ้โหมีสัตว์เลี้ยงด้วยบอกเลยว่าแม่งโคตรหายากเพราะว่าสัตว์เลี้ยงในเกมเนี่ยโคตรแพงเลยและถ้าเราได้จากกล่องตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆเลยนะครับและยังไม่หมดนะผู้ชมเขายังมีมอเตอร์ไซค์บูแบบถาวรให้เราหนึ่งคันด้วยนะครับแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นเออเดี๋ยวนะมีแหวนแบบหนึ่งวันห้าวันด้วยแล้วก็จะมีอีเจ้าเอ่อหินเคลือบถาวรนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกยาหมดแล้วนะครับก็คือของดีๆจะอยู่ที่ด้านบนมีไม่กี่อันเท่าไหร่นะครับแต่ย้ำก่อนนะว่ากิจกรรมตัวนี้เราสามารถลงดันหาได้เรื่อยๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสายฟรีที่พวกเรารอคอยกันมานานนั่นเองนะผู้ชมมีทั้งมอไซค์ด้วยทั้งสัตว์เลี้ยงด้วยทั้ง costume ถาวรแล้วก็ใบ op อาวุธด้วยบอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้มีแต่ของที่พวกเรารอคอยกันทั้งนั้นเลยนะฮะทีนี้ต่อมาเรามาดูในส่วนของอัปเดต item shop กันบ้างดีกว่านะครับโดยเขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มยาเลือดเข้ามาใน item shop นะนี่ใช้เงินในเกมซื้อได้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะผู้ชมเพราะว่ายาเลือดพวกนี้เราสามารถใช้ได้แค่ใน war เท่านั้นนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับในส่วนของกิจกรรมวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับอันนี้บอกเลยว่ากิจกรรมเหมือน Shopee เลยนะก็คือที่ร้านค้าหน้าเว็บเนี่ยจะมีของพิเศษมาขายให้กับเราด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าของพิเศษที่ว่าเนี่ยอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมมาอีกหลายอย่างเลยนะครับแต่สิ่งที่เขา spoil มาก่อนเลยเนี่ยก็คือเจ้ากล่องสัตว์เลี้ยงนั่นเองโดยราคาที่เขามาขายเนี่ยก็อยู่ที่ตัวละพันกว่าบาทเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าราคาโคตรตึงเอาเป็นว่าตรงนี้เราข้ามเลยดีกว่าเนอะนี่เลื่อนลงมาหน่อยเรื่องโข่งกันบ้างดีกว่าโดยในอัปเดตนี้นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาโข่งเข้ามาขายที่ร้านค้าหน้าเว็บแล้วนะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถซื้อโข่งได้ในราคา สิบ point บวกกับอีก หนึ่งพัน Arc Gem เนี่ยครับและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการปรับ balance dungeon ในเกมด้วยนะครับนี่เขาบอกว่าค่า status ของ monster ใน dungeon ใหม่นะครับก็คือดันบอลเขียวนั่นแหละรวมไปถึงดันงูแบบ hard ด้วยสองดันนี้เนี่ยจะมีการปรับค่าพลังของ monster นะครับให้สูงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมอนในดันมันโหดขึ้นสองเท่านั่นแหละท่านผู้ชมและนอกจากนี้นะครับ rate drop item ใน dungeon เนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนี่อันนี้เขายืนยันมาแบบนี้เลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเท่ากับว่ากำไลเซียนาก็น่าจะ drop ดีขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับแต่สำหรับ dungeon อื่นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะก็คือปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นเหมือนเดิมไปนะครับและนอกจากนี้นะครับในส่วนของ quest แหวนแปดสิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าที่หลายๆคนมีปัญหากันอยู่เนี่ยตอนนี้เขาก็พบปัญหาแล้วนะครับแล้วก็ทำการปิดเจ้า quest สองตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วด้วยรวมไปถึงการเปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการ spoil patch ใหม่ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทีมงานเขาแจ้งเอาไว้ด้วยนะ ว่า spoil ที่ใส่มาในวันนี้เนี่ยเวลาเปิดจริงพรุ่งนี้แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยนะครับฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีแล้วล่ะว่าเวลาเซิร์ฟเปิดจริงพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าหายไปบ้างหรือเปล่านะครับและสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม